สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง YouTube อสังหา อาร์พีเอ็ม มีบ้านพร้อมที่ดินมานำเสนอค่ะ ขายบ้านพร้อมที่ดิน เนื้อที่ 1 ไร่ 86.3 ตารางวา เขตอำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน รายละเอียดบ้าน ชั้นบน มี1ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องนอน ชั้นล่าง มี1ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ 3 ห้องนอน 1 โรงจอดรถ สภาพโดยรวมของบ้าน ต้องรีโนเวทฝาผนังชั้นบน เนื่องจากมีแผ่นไม้ที่แตก ตามกาลเวลา ชั้นล่างสภาพดีไม่มีแตกร้าว โครงสร้างตัวบ้านดี ด้านหน้าติดถนน กว้างประมาณ 30 เมตร ลึกประมาณ 70 เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าประปาและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าถึง การคมนาคมสะดวก ห่างจากวัดและโรงเรียน ประมาณ 500 เมตร ห่างจากตัวอำเภอมโนรมย์ประมาณ 3.5 กิโล ห่างจากเส้นพหลโยธินประมาณ 5 กิโล ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทประมาณ 15 กิโล ขาย 2,200,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจที่ดินแปลงนี้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ 0839874552 หรือจะคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิป หรือจะเพิ่มไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube และทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ